พวงพวงมาลัย
ดำมืดเลยอะ แล้วเรื่องนี้ สามเกงถึงตูดละ
<laughs>
<laughs> หนึ่งมันต้องรีบสับสองละ
อืม
เงี้ยมันไม่เสียจังหวะดิ
ใช่ครับ
ของเก่าจะออกสองเลยก็หนักไป
ใช่ครับ
จะหนึ่งเลยก็สั้นไปหน่อย
มันมันมันได้นิดเดียวนะหนึ่งนะตามหลักครับ
อ่าอ่าอ่าเนี่ย นี่เกียร์หนึ่งแล้วก็ขับเนี่ยอย่างเงี้ย
เอออย่างเงี้ย
เนี่ยอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องมานั่งไอ้นี่สองละ
นี่ถ้าว่าถ้าถ้าว่าถ้าว่าไอ้ไปหน่อยหอนแล้วนะเนี่ย
ครับ
ร้องแล้ว
นี่แล้วเนี่ย
ใช่ครับ
ช่วงฟรีมันน้อยละ
ตอนแรกผมนึกว่าเป็นที่คาร์ด เอ๊ะฟังคาร์ดยังไงปะ
ให้แบบ
ใช่ครับ ไม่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 
เนี่ย เนี่ยออกสองเลยก็ก็กำลังก็ไม่ได้ตกนะ
ครับ
เนี่ยเลยเห็นไหม เนี่ยเกียร์สอง
อืม เนี่ยใจยาวๆ
อืม
ปกติต้องเปลี่ยนแล้วนะ
ใช่
รอบมันสูงเกิน สองไม่ได้
แต่เสียงของท้ายเบาไปบานเลย ไม่งั้นมันจะก็ก็ก็แก๊กแก๊กอะไรกันไปเนาะ
ใช่
เออ เนี่ยเดินยาวเลย
สามใช่ไหมครับ
สาม อารมณ์เหมือนเกียร์สี่ของเก่าเลย
ปกติไม่ได้ไม่ไม่น่าได้เยอะขนาด ครับ
เนี่ยเกียร์สี่ feel เหมือนเกียร์ห้าของเก่าเลย
เออใช่เออเนี่ย
เนี่ย
อืม
ก้ำกึ่งถ้าขับในเมืองเกียร์ห้าถ้าไม่ต้องลงเลย
ครับ
ก็ไม่อืดนะ
อืม
เนี่ย
ไม่ พุ่งดีเลยยังยัง
เนี่ย
กำลังกำลังยังดีอยู่นะเกียร์สี่
เนี่ย
ครับ
ไม่หอนแล้วนี่
อืม ไม่มีแล้ว
เงียบกริบเลยอ่ะ
เออ
เนี่ย แต่
ไปที่เฟืองท้าย
โอเคจบ
ใช่ครับโอเคพอใจครับดีมาก
เนี่ยกับอย่างนี้ดึงสี่ช่วยยังได้เลยอ่ะ
อืม
นะฮะ
ครับ
มาแบบไม่ห้อยเลย
เออใช่ใช่เนี่ยอย่างเงี้ยมันมันต้องไปอย่างนี้
เนี่ย เนี่ยเสียงเบากิ๊บเลยเนี่ย
นะมันเบามันมันเบาไปเยอะเลยอ่ะ
เนี่ย ร้อยยี่เหมือนกันแต่มันเป็นร้อยยี่ที่เร็วกว่าเดิมเยอะเลยอ่ะ
เออใช่ใช่ใช่
อ่าอ่า ไปนิ่งไง เนี่ยยกแล้วมันไม่เบรก
ใช่
ของเก่ายกปุ๊บแล้วผมทิ่ม
กระตุก
อ่าเนี่ยกดมาเติมมาอ่า
มันอึกเลยอ่ะมันมันเออมันพอยกมันอึกเลย เดี๋ยว
เนี่ยขับร้อยหนึ่งเนี่ย
สบายสบาย
คันเร่งแทบไม่ต้องแตะเลยบูทสิบปอนด์เองแบบเนี่ยกดคาไว้
อืม ครับ เอออย่างนี้จริง
เงียบนะ
เสียงเสียงหงเสียงหอนก็ไม่มี
ไม่มีแล้วเงียบกริบ
เออเครื่องเครื่องเครื่องก็ไม่ไม่ร้องไม่ร้องมากครับใช่
เบาเลย
มันต้องอย่างนี้
ไปนิ่มเลย ไม่มีงงไม่มีแงกไม่มีงืดแล้ว
ครับผม
โอเคจบสวย
เดี๋ยวนะ ครับผม สบายใจแล้วทีนี้เหลือเหลือไปดูช่วงล่างล้อหน้าอีกนิดนึง เพราะเดือนหน้ามันจะได้เดินทางครับ เออต้องอย่างนี้ เพราะผมขับมาเมื่อกี้ผมไม่กล้าเหยียบถึงร้อย
ครับ
สงสารเขา ถ้าร้อยก็รอบอยู่ประมาณสองพันห้า แปดสิบเก้าสิบแล้วรอบ
เนี่ยแล้วเวลาเชนเกียร์สังเกตนะนะ
ใช่ครับ
มันจะไม่กระชาก
อ่า
เนี่ยมันลงนิ่มเลยนะ
อ่าใช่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 
เนี่ยนิ่มเลยนะ
ไม่เวลาเวลา
ไม่กระตุก
ไม่กระตุกเวลาถอนเกียร์ กระตุกทีมันกระตุกน่ากลัวนะ
ใช่อันนี้มันลงนิ่ม
ครับ
เนี่ยเกียร์สองก็เดิน
เหมือนเราเหยียบเบรกอึกเลย
อ่า
มันจะถอนจะถอนเกียร์
ไม่มีอื่นเลย
เออ
ดูเหมือนรถมันเร็วกว่าเดิมเนี่ยนะ
ครับ คือคือคือเหมือนเหมือนเหมือนรถมันเบามันเบากว่าเดิมอ่ะ
เหมือนรถมัน เหมือนรถมันทะยานเดียวอะ
ใช่ครับ เนี่ยรอบไม่ตกเลยเกียร์ชิดเกียร์ ไม่ตกเลย เออ
นิ่งนะ
ใช่ครับ
เงียบ
ไม่หอนด้วย
เนี่ยขับร้อยหนึ่งร้อยสิบพอๆกับร้อยยี่ของเก่าเลยเนี่ย
ใช่ครับ
รอบเพิ่งจะสองพันห้าเอง
วันนั้นผมก็ดูในคลิปช่างอะ
ครับ
มีการจับเวลาเวลาด้วยจับไอ้ที่
ครับ
จี พีเอสใช่ไหมความเร็ว
จี พี เอส แม่มันจะแข็งขึ้น
เออ
อ่ะสมมติน้าจะใช้ความเร็วฉุกเฉินเนี่ยน้าหนึ่งสี่เลยอย่างเงี้ยมันมีให้ใช้เห็นนะ
ครับ ครับ
เนี่ย เนี่ยจะแซงฉุกเฉินเนี่ยมีให้ใช้ เนี่ย
ไม่เหลือเลย
เอาเดี๋ยวเนี่ยมาไม่หมดอ่ะ
ลากยาวได้เลย
เนี่ย
ครับ
โยนห้าเลย เนี่ยจะเร็วแค่ไหนอ่ะ
ครับ
เนี่ย
เหลือแล้ว
เนี่ยร้อยสามเนี่ยลงนิ่มๆเลยนะแต่มันเป็นร้อยสามที่เร็วกว่าชาวบ้านเขานะ
ใช่ครับ
เนี่ย แค่นี้ก็ไม่ไหวจะวิ่งแล้วนะ
ร้อน
เร็วนะเนี่ยดูดิ เนี่ย ไม่หมดด้วยนะไปนี่อย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ยร้อยสี่พอ โอ้โหเนี่ยร้อยสี่เมื่อกี้
แต่เครื่องแต่เครื่องมันยังดีอยู่นะครับผม
เนี่ยยังไปไปนี่อีกเนี่ย
ใช่ครับ
เนี่ยมันยังไม่หมดนะไปเรื่อยๆเลยนะ
อืม
โอเคเราลองให้รู้พอสังเกตพอละ
ใช่ครับ
แต่รู้มันไปนิ่งไง
ผมผมคือผมนั่งผมนั่งฟังเสียงนี่ผมพยายามตั้งสติฟัง
เนี่ยไม่มีไม่
คือมันนิ่มมันนิ่ม
ไม่มีอื้อขึ้นมาเลย
ใช่ครับใช่
เนี่ยแหละ
แล้ว
happy อะไรเงี้ย
ผม ผมคิดไม่ผิดแล้วผมคิดถูกแล้วที่มาที่มาหาช่าง
<laughs> อ่า
ครับผมผมคิดถูกแล้ว ไม่ผิดหวังจริงๆที่มา คนขับรถทุกคนนะครับเลย คือเขาต้องการขับให้แบบว่าสบายใจสบายสบายอย่างเงี้ย ทั้งรถทั้งคนไปด้วยกัน